ฮัลโหลเจ้าชายอสูร
เอา
อยู่ไหน
Hi Belle
อุ้ยไออยากกินพิซซ่า
นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะนี่ Apple Apple
เอาก็แอปเปิลไง
Apple
แล้วเป็นอะไรสโนว์
Apple ฉันกลัว Apple
กลัวแอปเปิลสโนว์สโนว์
อย่ามาใกล้ฉันนะ Oh my God
snow white
ถ้าเจ้าหญิงอยู่ในยุคปัจจุบัน
Shut up! อ้าวเบลเป็นยังไงบ้าง กระจกกระจก
สโนว์
คนแคระคนแคระเจ้าคือคนแคระใช่ไหมเจ้าคือคนแคระใช่ไหมโอ้ คนแคระ กระรอกคุณกระรอกสวัสดี โอ้ไปไหนแล้วอ่ะ คุณหนูสวัสดีค่ะ แมลงสาบสวัสดีคุณแมลงสาบ คุณแมวคุณแมวคุณแมวเหมียวแมวคุณแมวคุณแมวร้องเพลงได้ไหมคะ อุ้ย ทำอะไรอะเบล
ซ้อมเต้นอยู่ไงเธอ
โอ้ไม่ได้เรื่องเลยเพลงนี้ดีกว่าตึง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 วันงานเทศกาลผ่านมาคือปีกว่าๆ
เต้นรำ
Hi Belle
Hi Snow
เซลฟี่กันเถอะ Capture
Smile
Pose สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีทุกคน เบลค่ะ
Snow ค่ะ อย่าโป๊สิอย่าทะลึ่งได้ป่ะอย่าทะลึ่งได้ป่ะอย่าทะลึ่งได้ป่ะ
เดี๋ยว สวัสดีคุณแก้วคุณจานไหนดูซิทำความสะอาดพวกเธอแล้วหอมหรือยังนะ กลิ่นสดชื่นมีความ fresh เหมือนกลิ่นมะนาว พวกเธอช่างน่ารักจริงๆเลยฉันรักพวกเธอ
ผู้ชาย Oh my god งานดีมากเลยอย่างนี้ต้องอ่อยอย่างนี้ต้องอ่อย
เดี๋ยวแกทำอะไรสโน
หลับรอให้ผู้ชายมาจูบไง
โอ้ยไม่เขาต้องทำแบบนี้
อันนี้เรียกคนหรือเรียกหมา
เรียกผู้ชายโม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 
เฮ้ยแกเป็นยังไงบ้างสนุกใช่ไหมล่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจให้นะคะแล้วก็ไปกด subscribe ช่อง
Around The Dale
โอเควันนี้ไปละแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ
ลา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 